ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
ผมเองในฐานะเป็นทหาร สิ่งเองที่จะทำให้ได้เนี่ยก็คือ การที่นำเอาปรัชญาของพระองค์ท่านนำเอาแนวคิดของพระองค์ท่าน ดินน้ำป่าและคน เอามาผสมผสานรวบรวมเป็นแบบองค์รวม และนำมาทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันทำได้จริง ผมเชื่อแน่ว่านานาอารยประเทศทุกวันนี้ก็ได้ใช้แนวทางพระองค์ท่านไปใช้อย่างมากมาย เราซิอีกเป็นคนไทยต้องหยั่งลงไปให้รู้ ถึงแนวคิดของพระองค์ท่านอย่างแท้จริง ถามว่าถ้าท่านมีพ่ออย่างนี้สักคนหนึ่งท่านจะรักพ่อคนนี้ไหมพ่อที่เสียสละขนาดนี้โดยที่ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย คิดถึงแต่ลูกๆทุก ๆ คน และลูกๆเนี่ยมีนับเป็นล้านๆครับ ถามว่าถ้าท่านมีลูกที่เป็นล้านๆคนเนี่ยท่านจะทำได้อย่างพระองค์ท่านหรือไม่